สวัสดีครับนะฮะก็ หลังจาก คลิปก่อนที่ unbox ตัว iPhone Se ไปนะครับ ก็มี ถ่ายกล้องหน้า แล้วเห็นหน้าตัวเองมองตาตัวเองแม่งแปลกๆเนาะเออก็คืออย่างนี้ครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมถ่าย iPhone unbox iPhone Se นะครับ แล้วทีนี้มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า ตัวกล้องหน้าของ iPhone Se เนี่ย มันเป็นยังไงอยากเห็นนะฮะ ก็คลิปนี้เลยคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ถ่ายมาจากกล้องหน้าของ iPhone Se มาให้ดูเลยนะครับ จากที่ใช้มาเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างค่อนข้างที่โอเคนะ มันกล้องหน้ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ เท่ากับตัว iPhone ห้า เอส อ่า iPhone หก หก Plus หนึ่งจุดสอง ล้านเท่ากันนะฮะ เหนือกว่าตรงที่ว่ามันหน้าจอมีมีแสงแฟลชได้ตอนคืนที่จะถ่ายรูป แล้วมันจะเบลแสงออกมาใส่กระทบกับสาดสาดแสงเข้ามาทบกระทบกันหน้าเราหน้าเนี่ยแหละ นะฮะ <coughs> ก็ หลายคนเอาไปเปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบกับตัว iPhone หก เอส นะครับว่าเอ้ยตัว หก เอส เนี่ยกล้องมันกล้องหน้าเนี่ยมันห้าล้านพิกเซลนะครับมันมันจะ มันจะดีแตกต่างกันเยอะไหมผมว่าจริงๆผมว่าแตกต่างกันไม่เยอะนะ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยสาวๆจะชอบ ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นคมชัดมากแต่ขอเน้นเบลอๆที่ถ่ายแล้วฟุ้งฟิ้งซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนกล้องหลังมันชัดอยู่แล้วมันชัดโคตรๆนะฮะ เวลาถ่าย โฟร์ เค เนี่ยมันเห็นยันรูสิวเลยนะฮะ ก็ ผมว่าโอเคนะส่วนที่ลองๆแล้วก็ ก็มันก็ดีนะนะฮะเดี๋ยวขอครอบเลนส์นิดนึงนะฮะ ครอบเลนส์วายเพื่อที่ มันจะดูกว้างขึ้นนิดนึงนะฮะผมก็จะดูผอมลงนิดนึงด้วยอ่าหน้าไม่กลมมากไม่บานมากนะครับก็ <coughs> ทีนี้เรามาพูดถึง ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้มาประมาณสักสองวันสามวันได้ละ ก็เอ่อถามความรู้สึกผมนะฮะ ผมผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือจอมันเล็กนะฮะ มันคือด้วยความว่านิ้วนิ้วผมใหญ่มันทำให้เวลาผม พิมพ์ชอบผิดเยอะนะฮะ ทีเนี้ย พอผมมาใช้ หก เอส แล้วมันชินกับปุ่มอย่างนี้แล้วมันเวลาพิมพ์มันก็พลาดน้อยมากนะฮะมันมันง่าย แล้วพอกลับมาใช้ในหน้าจอขนาดที่สี่นิ้วเนี่ยมันพิมพ์พลาดผิด บ่อยมากนะฮะ ก็อย่างอื่นผมชอบหมดเลยนะกล้องกล้องหลังชัดเหมือน หก เอส นะฮะ ตัวเครื่องเร็วเร็วมากนะฮะกล้องชัด เครื่องลื่น นะตัว Touch Touch ไอ ดี เนี่ยมันก็ไม่ได้ช้านะครับ ผมก็ ผมว่ามันไม่ได้ช้ามันไม่ได้ช้าไปกว่า หก เอส นะมันอาจจะมีนิดเดียวเองครับ นะฮะแต่มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่าตัว หก เอส เท่านั้นเองนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่ทนมากทนชิบหายเลยแหละ อยู่ได้ทั้งวันนะฮะผมผมใช้โทรไม่ค่อยได้เล่นเน็ตนะฮะใช้โทรเป็นหลักแล้วก็ เปิดแอปเล่นเกมบ้างนะฮะอยู่ได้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 นานอ่ะอยู่ได้นานเพราะว่าแบตเตอรี่มันใหม่กว่าตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้ผมใช้มาสักพักแล้วแบตมัน น่าจะเริ่มเสื่อมแล้วแหละ ตอนนี้ก็วันหนึ่งมันชาร์จประมาณรอบหนึ่ง กว่า ก็ใช้ตั้งแต่ผมออกจากบ้านก็ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับ ใช้ได้ถึงประมาณ สองสาม ทุ่มอ่ะก็เหลือประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะไม่ได้ใช้หลักเท่าเท่ากับตัวนี้ แต่ก็คือใช้โทรใช้เล่นด้วยมันก็ถือว่าโอเคอยู่ เอ่อโดยรวมๆแล้วผมว่ามันมันมันโอเคนะขนาดเล็กราคาไม่แพงนะฮะ แล้วก็ จับถนัดมือโทรนานไม่เมื่อยไม่มันก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกแต่ว่า คือมันอาจจะด้วยความที่ว่า ขนาดใหญ่เล็กมันเวลาถือคุยมันมันมีอาจจะมีผลความรู้สึกเนาะ อยากได้ช่วงแรกๆเนาะ วันเซียนประมาณนี้แหละ โดยรวมแล้วทุกอย่างผมผมโอเคหมดผมยกเว้นแค่เรื่องของปุ่มคีย์บอร์ดที่เวลาพิมพ์นะฮะที่ผม ตัวผมเองไปเคยชินกับตัวจอใหญ่แล้วแล้วพอมาพิมพ์จอเล็กมันจะ มันไม่ชินนิดนึงเท่านั้นเองอย่างอื่นโดยรวมๆทุกอย่างผม happy หมดนะฮะ โอเคเนี่ยก็ถ่ายมาให้ดูแล้วนะฮะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ